คุณคุณไปส่งเสียงต่อเสียงดัง ว่าผม นัดบ่ายสองโมงแล้วผมมาบ่ายโมงอย่างนี้หมายความว่าไงฮะต่อหน้าประชาชนว่าไงนะ
เสียงดังตรงไหนคะเสียงเสียงดังตรงไหนคะ
เมื่อกี้เนี่ยแหละแทนที่คุณจะมาพูดกับผม
ไม่นะคะเมื่อกี้ไม่ได้เสียงดังเลยนะแค่บอกเชิญค่ะ
นั่นแหละสำหรับผม สำหรับผมมันดังแล้วนะอันนี้แทนที่คุณให้คนอื่นได้ยินนี่ถือว่าดังแทนที่คุณเนี่ย จะมาบอกผมดีๆว่านัดบ่ายสองไม่ใช่หรือ
ก็บอกว่านัดบ่ายสองไม่ใช่เหรอคะ
ก็นี่ประจำวันคุณก็เขียนไว้บ่ายโมงเนี่ย
แต่เมื่อวานที่คุยกันคือบ่ายสองค่ะจริง
ก็นั่นมันคุณเลอะเลือนเอง แล้วคุณจะมา
ๆไม่ ไม่ได้เลอะเลือนค่ะ
ไม่ใช่แล้วจะไม่เอาประจำวันเป็นหลักเลยฮะเนี่ย
อ่ะแต่ที่พูดอะคือบ่ายสองค่ะ
ไม่ใช่แล้วตกลงจะเอา
คุณคุณเป็นคนบอกว่าบ่ายโมงบ่ายโมงก็ได้นัดนัดกินข้าวอะไรก่อนเสร็จแล้วค่อยมาบ่ายสอง
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยผมบอกว่าขอเป็นบ่ายเพื่อความพร้อมของทั้งสองฝ่าย
ประเด็นไม่ต้องบ่ายโมงหรือบ่ายสองแล้วค่ะจะสอบปากคำไหมคะ
มันไม่ไม่สอบผมจะมาทำไมล่ะ
อ่ะก็เชิญนั่งค่ะ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่เป็นไรแล้วถ้าคุณถ้าคุณยังจะเฉยๆในเรื่องที่คุณไปส่งเสียงให้คนอื่นได้ยินว่านัดบ่ายสองแล้วผมมาบ่ายโมงก็เรื่องของคุณนะแต่ประจำวันเนี่ยมันบ่ายโมง คุณมายืนทำอะไรฮะเนี่ย ไม่ใช่คุณเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ฮะ
อ๋อจะมาสอบถามมาดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วคุณเป็นใครถึงมาดูมันเป็นอะไร
เป็นพนักงานสอบสวนค่ะ
อ่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะได้แจ้งความเลยดีแล้วคุณว่างก็ดีแล้ว
ค่ะ
เป็นพนักงานสอบสวนวันนี้นะ
ความก็แจ้งความก็ไปเรียงต่อคิว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเสร็จตัวนี้ก่อน
ค่ะ